สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามคลิปนี้นะครับกับผมส้มเช้งเช่นเคยครับ AC Power ครับพี่วัดคันนี้นำ FortunerGR Sport นะครับตัวท็อปสุดคันนี้เนี่ยโช๊คอัพเป็น GR เดิมๆไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะครับรถคันนี้วิ่งมากี่โลแล้วครับพี่
เดิมๆครับเดิมๆประมาณหมื่นเกือบ14,000ฮะ
บอกว่าพี่ใช้วิ่งทาง
ผมทางไกลปฏิบัติงานอยู่ที่จังหวัดน่านนะสภาพโค้ง
อยู่จังหวัดน่านเพราะนั้น
ที่ลาดชัน
ทีนี้โค้งที่ลาดชันนี่เราชัดเจนเลยครับว่า
ครับ
อย่างเยอะนะครับของเดิมเนี่ยช่วงล่าง performance เขาสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วแต่วันนี้มาจัด AC Power เพิ่มเติม
ครับผม
ในหน้าและหลังไปจะดีขนาดไหน
ครับ
ชมคลิปนี้ครับไปครับ อันนี้ลองเปลี่ยนเลนดูนะครับ 140เปลี่ยนครับ
ครับ โอ้ โอ้
แรงไหมฮะ
ผมไม่เคยขับอ่ะ
เมื่อกี้140ผมเมื่อกี้ผมตวัดตึ๊ดหนึ่งตูดดังเอี๊ยด
ครับ
นะฮะแต่ว่ารถยังนิ่งไม่ได้เสียการควบคุมเลยทางตรงเห็นชัดเจนนี่นิ่งปล่อยมือก็ยังตรงอยู่
ครับ
นะครับพี่วัดเข้าโค้งอยู่ประจำอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยปกติต้องเข้านอกตัดในถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวผมเข้านอกไม่ตัดในนะ ยางเดิมล้อเดิมนะครับ
ล้อเดิมนะ
อย่างนี้ครับ
โอ้
เอ้ยนิด
โอเคครับ
อันนี้อยู่8 90ยืนพื้น
ครับ
เป็นไงครับพี่
เสียวนะ
ของเดิมเราเข้าแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมครับพี่
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ใส่กันโคลงหน้าหลังจาก AC Power ดียังไงเนี่ยความเร็ว104 105เนี่ย พี่แค่เอามือแตะๆแค่นี้เองฮะ
ครับ
มันก็ตรงให้เราแล้วเมื่อก่อนถ้าความเร็วประมาณนี้มันจะแวบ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 ถูกไหมฮะ
ครับ
พี่ต้องเก่งไว้เสมออันนี้150เรายังแค่เอามือแตะๆมันก็อยู่จังหวะขึ้นคอสะพาน
อ่า ผมก็เสียวมาแล้วไม่เคยขับอย่างนี้ <laughs> ครับ
นี่ครับ ปึ๊บนะฮะ เนี่ยครับโค้งเนี้ย104นะอยู่ในลายอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่ในลาย เพราะฉะนั้นพี่ไปที่น่านเนี่ยทางโค้งเราเจอแบบนี้แน่นอน
โค้งเยอะกว่านี้เยอะฮะซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมัน อย่างนี้แม่งชิลมากเลยครับพี่
ครับ
ถึงโค้งที่ใช้เบรกน้อยลงหรือแทบไม่ต้องใช้เบรกเลย
ครับ
นะครับเราแค่เลี้ยงพวงมาลัยเข้า
อ๋อครับไปเลี้ยงพวงแรงเดียว
เนียนๆครับ เจ๋วไหมครับพี่
ครับ
ดูดๆเลยนะครับ
ก็ดีกว่าเดิมอะฮะเพราะว่าผมไม่เคยเจอสภาพแบบนี้ครับ
ดี ครับ110นะครับไปแล้วนะครับ เติมหน่อย
เสียวเลย
เหนียวไหมครับพี่
ครับ
110เมื่อกี้เดินในโค้งอยู่ประมาณ120 103รถไม่มีอาการบานออกผมเกาะลายเส้นไปพอดีพอดี
ครับ
ยังไงใช้ดีบอกต่อนะพี่วัด
ครับผม
นะครับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ผมกับ Fortuner ลายๆของพี่วัดคันนี้นะครับ GR Sport โช้คเดิมๆเพิ่มเติมกันโคลงหน้าหลังจาก
ครับผม
AC Power โคตรเฟี้ยวครับ
ครับครับ
ฝากกดกระดิ่ง Subscribe นะครับช่อง YouTube Channel นะครับ AC Power TV Arm และทุกๆช่องทางทางโซเชียลมีเดียด้านล่าง นะครับเบอร์โทรตรง 0865991564 Line Official @acpower ครับคลิปหน้า EP หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ